อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม ไลน์ CookieRun นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่วงสุ่มสมบัติประจำเดือนนะครับ เอ้ยมาสุ่มสมบัติประจำเดือนพฤษภาคมกันนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอีเวนต์เพิ่มอัตราการสุ่มได้สมบัติระดับ S เนี่ย อยู่ไหนอะนี่ครับ เพิ่มอีเวนต์เพิ่มอัตราการสุ่มได้สมบัติระดับ S เนี่ยจะมาเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว มันจะมาประมาณช่วงช่วง ท้ายท้ายของเดือนแต่ละเดือนอะนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสุ่มกันนะครับ ตอนนี้ผมมีตั๋ว ระดับสูงอยู่สามใบและระดับสูงสุดเก้าใบ ถือว่าโอ้โหผมดองมาเยอะนะ เพราะว่า ตั๋วถ้าถามว่าผมหาตั๋วสุ่มฟรีมาจากไหนก็ได้จากตามอีเวนต์นะครับ อีเวนต์บางทีผมก็ได้มาหลายใบนะ แล้วก็ บางใบผมก็ได้จาก รางวัล login นะครับ นี่ครับได้จากรางวัล login บางส่วนก็ได้จากอีเวนต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ ก็ผมหวังว่า ผมหวังว่าอยากอยากให้ได้สมบัติแบบ อืมแบบอยากได้ที่ผมต้องการอ่ะเพราะว่าช่วงนี้สมบัติมันก็ไม่มีชิ้นอะไรมาใหม่ไงเพราะว่ามันไม่มีอะไรอัปเดตไงนะครับอ่ะมาดูที่ระดับกลางครับ หนึ่งสองสามไปสุ่มเลยครับ โหได้ค้อน ผมว่าหลังๆนี่ไข่มุกนี่เริ่มออกยากแล้วนะนะครับถ้าได้ไข่มุกเนี่ยโหผมจะเฮลั่นเลยนะครับ ได้คุกกี้นะครับ อ่ะเปิดต่อครับ โอ้โหคุกกี้สองชิ้นติดเลย มาต่อไประดับสูงสุดนะครับมาดูสิครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับมีอยู่เก้าใบนะ เผลอๆช่องสมบัติอาจจะไม่พอเนี่ยเผลอๆเดี๋ยวผมจะขยายช่องกะไอจะขยายช่องสมบัติละ มา ไปเลยครับ โอ้โหเปิดมาก็ได้ A เลยครับ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ผมทำตัวไม่ถูกเลย เดี๋ยวแคปหน้าจอแป๊มเอาไปให้เพื่อนดู โอ้ยถึงผมได้แค่ชิ้นเดียวผมก็เฮลั่นนะเอาดีโอ้ยดีใจดีใจ โอ้ยทีอย่างเงี้ยมาออกนะ มา ครั้งต่อไปครับ โอ้โห A สองชิ้นติดเลย โอ้โห เฮ้ย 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 เฮ้ยผมอึ้งแบมเฮ้ยได้คุยผมฝันไปปะวะ โอ้โหได้สองชิ้นติดเลยเอ้ยดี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  โอ้โห มาครั้งต่อไปครับ โหได้ A นะครับไข่มุกอีกไหม ไม่ไข่มุกแล้วครับ โอ้โหแต่สองแต่สองแต่สองทีเมื่อกี้โอ้โหดีใจมาได้ไข่มุกสองชิ้นเลย อ่ะหกใบสุดท้ายครับ โหไม่ได้ไข่มุกแล้ว แต่รู้สึกว่าผมสุ่มมา สองสาม ทีติดยังไม่ได้ S เลยนะตกลงว่า จี เอ็ม มันเพิ่มโอกาสได้ S จริงหรือเปล่าเนี่ย เออได้ S แล้วครับ ได้กระป๋องกาแฟนะครับลาเต้นะครับ สี่ใบสุดท้ายแล้ว เนี่ยครับตกลงว่า ตกลงว่า จี เอ็ม มันเพิ่มโอกาสจริงป่ะเนี่ยเพราะว่า เปิดมาหลายกล่องแล้วนะเพิ่งได้ S แค่ชิ้นเดียวเอง ผมว่า จี เอ็ม มันมันลืมใส่อัตราหรือเปล่าเนี่ยเออผมว่าน่าจะใช่อ่ะ อ้าวช่องสมบัติเต็มครับ อ่ะเดี๋ยวผมขยายแล้วกันเนาะ ค่าขยายสามสิบเพชรนะครับอ่ะใช้ไป ต้องเผาผ่านเพชรสามสิบเพชร มาสุ่มครั้งต่อไปครับ อ่าได้ S ขอเป็น power plus เพชรได้ไหม S เนี่ยอืมจะดีใจเลยเนี่ยจะได้ปลอบใจ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยผมดีใจเลยเนี่ย โอ้โห นี่ผมได้สมบัติ power plus เพชรมาสามชิ้นแล้วนะมีไข่มุกสองชิ้นแล้วก็หินคริสตัลยักษ์อีกโอ้โหขอบคุณ จี เอ็ม มาก อ่ะกล่องสุดท้ายครับ ได้ A นะครับ โอ้ได้โคมไฟไม่ได้ไข่มุก โอ้ย โอ้ยเดือนนี้เดือนพฤษภาคมโอ้โหขอบคุณมากเลยโหเป็นเดือนที่ผมดวงดีมาก มาเดี๋ยวเรามาตีบวกกันเลยนะครับ โหยดีใจดีใจ โอ้ยถึงจะไม่ได้สมบัติที่เราต้องการแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยได้ power plus อ่ะเอาตีบวกอันนี้ก่อนแล้วกัน ตังผมมีเยอะอยู่แล้วครับอัพไปเลย บวกสี่ละ อ่ะ แหมเริ่มล้มเหลวแล้วครับ โหล้มเหลวไปสิบห้าครั้งแล้วนะครับยังเพิ่งได้แค่บวกเจ็ดเอง โอ้ผมลืมไปละล้มเหลวไปกี่ทีแล้วเนี่ยอ่ะช่างมันแล้วกัน เนี่ยครับประมาณบวกแปดบวกเก้าเนี่ยมันจะตีติดยากมากเลย อ่ะตีบวกเสร็จแล้วนะครับ มาต่อไปไปตีบวกไข่มุกกัน ไข่มุกอยู่ไหนเอ่ย โอ้ยเดือนนี้ถือว่าดวงดีมากนะได้สมบัติ Power Plus ที่เป็นเพชรมาสามชิ้นอ่ะมีหินคริสตัลยักษ์แล้วก็ไข่มุกอีกสองชิ้นอ่ะเออขอบคุณ จี เอ็ม มากเลย โอ้ยเดือนนี้ดวงดีมากนะก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับสุ่มได้อะไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปด้านล่างได้นะครับมาแชร์กันนะครับ อ่ะอยู่ไหนเนี่ยไข่มุกอ่ะอยู่นี่นะครับมีสองชิ้น อ่ะตีบวกไปครับ อ่ะบวกเก้าแล้วครับ มาต่อไปตีบวกอีกชิ้นหนึ่ง อ่าอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวหาก่อนเนาะ โหสมบัติผมเยอะมากอ่ะ อ้าวอยู่ไหนเนี่ยอ่ะเจอแล้ว มาตีบวกชิ้นสุดท้ายนะครับ อ่ะบวกเก้าแล้ว รู้สึกว่าตังในเกมนี่ผมจะหมดไปประมาณสองล้านกว่าเหรียญได้แล้วนะครับผมจำได้ว่ามันมีอยู่สิบเจ็ดล้านอ่ะสิบเจ็ดล้านกว่าๆตอนนี้เหลือสิบห้าล้านโอ้โหหมดหมดไปหลายล้านนะนะครับเพราะว่า สมบัติบางทีแบบมันตีติดยากไงพวกขอบทองกับขอบลุงอ่ะมันจะตีติดยากนะถ้าเกิดยิ่งเป็นบวกแปดบวกเก้านี่โหยิ่งยิ่งยากเข้าไปใหญ่อ่ะนะครับอ่ะก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับสุ่มสมบัติประจำเดือนพฤษภาคมโอ้โหเป็นเดือนที่ ชื่นใจที่สุดเลยนะ ตั้งแต่ผมทำช่วงนี้มาโหได้สมบัติ Power Plus เพชรอ่ะสามชิ้นอ่ะ ก็อย่างที่เพื่อนๆดูไปนะครับ ได้ไข่มุกมาสองชิ้น แล้วก็ได้หินคริสตัลยักษ์มาอีกหนึ่งชิ้น โอ้โห นอนหลับฝันดีแล้วคืนนี้ผมอ่ะ ไม่ได้เฉพาะคืนคืนเดียวนะ เผลอๆอ่ะผมอาจจะนอนหลับฝันดีทุกคืนอ่ะนะครับ อ่ะก็อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆสุ่มได้อะไรกันบ้างก็มาแชร์ ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ ก็ไว้เท่านี้กัน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ